โอเคมาฮะ เรามาต่อกันตอนต่อไปเลยนะครับผมโอ้โหตอนนี้เราอยู่ในโหมดเนื้อเรื่องนะครับ ภาคมหาสงครามมารินฟอร์ดแล้ว เกินเวลาแล้วพ่อหนุ่ม เฮ้ยนิดหน่อยนะ มันสนุกก็ต้องเอาสักหน่อยนะครับ ไปลุยกันดีกว่าครับ ในตอนนี้นะมีชื่อว่าการรวมตัวของรุกกี้นะฮะเหล่าโจรสลัดซูเปอร์โนวาเคนี่ไงมีลอ มีคิด อีกสองคนนี้ชื่อว่าอะไรอ่ะไอ้ฝั่งซ้ายอ่ะผมไม่รู้ชื่อว่าอะไรอ่ะไอ้หน้านิ่งคนเนี้ย นะครับแต่ไปไม่เป็นไรเราไปลุยกันต่อนะ ลุย มา
ウォーターセブンを出港後、不気味な海域フロリアントライアングルに迷い込む一味。そこで読み読みの実を食べた
นี่ไงรูปรัดตอนเลยเล่าถึงบุ๊กเลย
骸骨のブルックと出会う。
死んで骨だけブルックです。どうぞよろしく。
นะครับ เนี่ยได้บุ๊กเข้ามาแล้ว
王下七武海月光モリアに奪われた影を取り返したいブルックと共に、一味はモリアが支配する島スリラーバークに乗り込む。
โมเลีย อันนี้ภาค3ให้เล่นด้วย
激闘の末、モリアを倒すことに成功した一味だが、
มันเลยเนื้อเรื่องภาค3 เลยยื้อยาวเนี่ยนะ
そこにもう一人の七武海
เรารวบรัดตอนเลยทีเดียว
バーソロミュー・クマが現れた。
อ้าวเจอคุมะเนี่ยฮะ
政府の命令でルフィを狙うクマの攻撃で全滅寸前まで追い込まれた一味だが、唯一意識を保っていたゾロの命がけの交渉により窮地を逃れる。
おい、おめえ生きてんのか。あいつはどこだ。ここで何があった。
วันนี้รับ อาการบาดเจ็บแทนของลูฟี่จำได้
ブルックを仲間に迎え入れた一味は、
แล้วก็รับบุ๊กมาเป็นพวก
グランドラインを半周した地点、レッドラインに到達する。新世界に入る下準備のため、シャボンディ諸島へ向かう途中、一味はかつてイーストブルーで戦った魚人、ハッチャンと再会。
นะครับ อันนี้ก็เล่ารับรว
ハッチャンと和解した一味は、
บรัดมาอีก
彼の案内でシャボンディ諸島に上陸する。しかしそこでは、天竜人と呼ばれる者たちが横暴な行為を繰り返していた。天竜人とは、世界政府を作った王たちの末裔であり、もし逆らえば、たちまち海軍大将が派遣されるという。そんな彼らとの間にいさかいを起こし、ハッチャンが撃たれる。それを目の当たりにしたルフィは激怒し、天竜人の一人を殴り飛ばしてしまう。
ต่อยเผ่ามังกรฟ้าคนหนึ่งจนกระเด็น
この一大事件は瞬く間に海軍に伝わり、一味は完全に包囲される。
ถึงกองทัพเรือครับ
絶体絶命の状況で一人の男が
เล
姿を現した。
ลี่
その麦わら帽子は
ใช่ไหมเลลี่ภาค3จำได้
精悍な男によく似合う。会いたかったぞ、モンキー・ディ・ルフィ。
เลลี่ อุ้ยรอคิด เอาเลยทุกคนให้เลือกเลยเอาอะไรเอาอะไร เอาคิดไงเอาคิดนะคิดนะ ภาค11ซูเปอร์โนวานี่แหละโคตรสนุกเพราะ แต่ละคนฝีมือพอๆกับลูฟี่กันหมดเลย มา อัพเวล
始まるんだよ、
เดี๋ยวก่อนนะ
新しい時代が。
เรา ผมว่าผมเอาอันนี้มันไปกว่า โอเคครับมา map นี้เรามาเล่นคิดกันดีกว่าคิด คิดสิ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 คิดคิดสิคิด
一方その頃、シャボンディ諸島の各地には超新星と呼ばれる
อ๋อมีค่าหัวเกินเลยร้อยทุกคนเลยนะ
懸賞金額億超えのルーキー海賊たちが集結していた。
ซูเปอร์โนวา ชาบอดี้อ่ะไป
大変なことになった。麦わらのルフィが天竜人をぶっ飛ばしたって。
ไอ้คนเนี้ยไม่เหมือนตัวร้ายมากเลย
船の出港準備は？
昨日すでに。
ปึ๊บ
今すぐ船に向かう。大将なんぞに出てこられてたまるか。
อ๋อไม่รอคนเอกใช่ไหมคนที่ใครว่าเหมือนซุปเปอร์ฮีโร่มากเลย
出港準備だけしておけ。
はい、
แต่เอาไว้ก่อนได้ครับ
直ちに。
さて、誰が出てくるか。
มา
ホーキンス船長。
กัปตันฮอก
落ち着け。今日俺の命日とは出ていない。
โอ้ยเอ้ยเอ้าทำนาย อนาคตได้เหรอ เห็นอนาคตเหรอ
天竜人を殴っただと。本気か。噂通りのイカれ具合だな、麦わらのルフィ。
ในห้าคิด นี่
大将と今ぶつかるのはごめんだが、挨拶くらいはしてやろうじゃねえか。
เท่เหมือนกันนะเอาจริงเท่นะ ขอมาทักทายสักหน่อยละกันจะสู้ไหวเหรอ
<laughs> 面白いもんを見逃したようだ。
รอ
麦わら屋か。顔を見に行くとしよう。
ขอไปดูหน้าหน่อยละกัน จัดไปสิครับ ภารกิจโผล่มาแล้วฮะ โอเคครับภารกิจโผล่มาแล้วเงื่อนไขในการชนะก็คือฝ่าวงล้อมของกองทัพเรือ นะครับเงื่อนไขในการแพ้นะครับก็คือหนึ่งในโจรสลัดซูเปอร์โนวาตายนั่นเอง นะ โอเค อัดภารกิจแรกเข้ามานะอัดพวกหัวหน้าทหารเรือให้ปิวโอเคคราวนี้สบายคราวนี้เรามา up skill กันดีกว่านะครับผม มาฮะ
予想より海軍の動きが早いな。
นะครับเรือเคลื่อนไหวเร็วกว่าที่คิดเฮ้
おい、ドレイクや。
ใครอะทำไมได้
手伝ってやろうか。
ให้ช่วยไหม
死の外科医
ของศัลยกรรมแห่งความตาย
トラファルガー・ロー。俺に構う必要はない。
เท่ดีว่ะ เย็ดเข้ โอ้มันสามารถแปลงร่างเป็น สัตว์ได้
やれやれ。
เฮ้ยดาบมันเท่ เอาจริงดาบของรอเนี่ยได้ใช้บ้างไหม
戦闘死亡率0%。
คำนวณนี่คือคำนวณใช่ไหมคำนวณ
迷惑な連中だ。おかげでこっちもただじゃ済まねえ。
カポネ・ギャング・ベッチか。今俺たちに思想は見えない。
เฮ้ยมันคำนวณได้ขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยลอยด้วย ชี้โคตรน่ากลัวเลย
ゴーマの層。
ชี้น่ากลัวว่ะ
君の悪い能力だな。魔術師バジル・ホーキンス。
เขาคิด
野郎ども、やり合う準備はいいか。
はい、バーサー。
奴らの負けだ。兵力差でな。
เอา พี่เกียก็เท่เลยว่ะ มาฮะ
麦わらのルフィ。天竜人を殴るとは正気じゃねえな。
完全に包囲される前にここを動かなければ。
โอ้โห เท่ว่ะ
麦わら屋がどれほどの男か確かめてえが、すっかり敵に囲まれてやがるか。
โอเค ภารกิจเราเลยอัดพวกหัวหน้าเรือให้กระเด็นใช่ไหมฮะ
バジル・ホーキンス。
แปลว่า ไปตามหาจุดนี่เลย
ストローマンの出番はなさそうだ。
จุดแดงๆเลยนั่นๆๆเจอแล้วเจอแล้ว ไม่กูอยากเล่นตรงนี้ว่ะไอ้ไดโนเสาร์เนี่ย มา
面白くねえ展開だな。倒しても倒しても
ขี้โคตรเท่
敵が湧いてくるな。
อะ เท่ชิบหายเลย โอ้ มันเอ้ยมันรวมตัวแล้วโอเคสวยไหม มา อยู่ไหนตรงนู้นใช่ไหม มานี่ โอ้โห สตีไป โอ้ย เออ สวย
どうしよう。
เรียบร้อยครับ
これでこの辺りはしばらく安全なはずだ。
โอเค คราวนี้เราทำอะไรต่ออัดพลทหารเรือต่อใช่ไหม มันยังมีอีกตรงด้านข้างอีก เท่ว่ะตัวนี้คล้ายฟลามิงโก้อ่ะ
同じ世代同士、
เท่เกินแต่ละคน
仲良くやろうじゃない。
เท่จริงว่ะเท่จริงว่ะเท่จริงว่ะ มา คิดแม่งเท่เหมือนกันเนี่ยเอาจริง
貴様
โอ้ยใส่มือแล้วแบบใส่มือดีกว่าว่ะใส่มือแล้วมันแรงกว่าครับ
ギャングベッチだな。観念しろ。海へは出さんぞ。
ผมขอไปอัดตรงนี้ก่อนกันนะ
おめえらの負けだ。
อัดแม่งก่อน
兵力差でな。
เหลืออีก3 จุดใช่ไหม ไปอัดแม่งก่อน เอาให้ล่วง โอเคสวยครับ โอเคไป ข้างล่างพอข้างล่างเสร็จแล้วเราขึ้นไปบนขวา ตอนนี้ใช้ท่าไม่ครบเลย ใช้ท่าต่อยลองท่าต่อยลองท่านี้มั้งดิลองท่า อีกท่าหนึ่งมั้งดิ ท่านี้บ้าง โอ้โห โอ้เท่ว่ะ โอเค เรา ขึ้นบนครับแล้วก็ไปทางขวาฮะ เหลือ1 จุดครับ
大将が来る前に突破しなければ。
เพลงมันดีเว้ยเพลงเล้าดีเว้ย เหลือ1จุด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 ตรงนั้นอีก500เมตร โหนวิ่งจนขาลากอะเอาจริง มันดูดเหล็ก ได้2ระดับ2ระดับเหรอ นี่แปลงร่างเป็นไดโนเสาร์ <laughs> โคตรเท่เท่พายุอาวุธ เนี่ยไอ้บอกท่าเนี้ยไอ้ท่าภาคเนี้ยมันไม่มีอันติไม่มีท่าอันติตายตัวนะแต่ว่ามีท่าที่เยอะมากๆนี่กูวิ่งข้ามโลกอะครับเนี่ย นี่
やってやろう。
บาม
道ができた。
ดูดมา
今のうちに去るとしよう。
งัดขึ้นไป <laughs> เฮ้ยเล่นมันเหมือนกันนะตัวนี้ ทำอะไรครับต่อไป ภารกิจขึ้นมาไหมอย่าหนีไปไหนตอน
逃げた連中につられて海軍が散ったな。好都合だ。進むぞ。
ผมไม่ค่อยยึดเมืองเท่าไหร่ครับมันเสียเวลาฮะมันต้องอัดไป มันต้องอัดเห็นไหมถ้าใครยึดเมืองอะไรยึดฐานอะไรเงี้ยมันต้องอัดให้ข้างบนอ่ะหลอดเรื่องบนอ่ะตรงกลางอ่ะ ให้หมดแล้วมันเสียเวลาไง
まだまだ足りねえ。
แต่มันจะใกล้ๆพังนะเอาให้ตายไหม เอาให้นี่ไปเลย นี่ดูดขึ้นไป <laughs> ยิงไปอีกโอ้โห ดูดมาเอามือมา
騒ぎの大きい方に行けば
ต่อยเข้าไปอีก
麦わら屋にたどり着く。
ผู้นำเหรอกูไม่ต้องการผู้นำแบบนี้กูไม่ต้องการผู้นำ โอเคทำอะไรอยู่มุ่งหน้าไปสู่จุดหมายไปพร้อมกับรออยู่ไหนรออยู่กลางรออยู่กลาง รอด้วยรอด้วย ดูเหล็กไปเรื่อยดูเหล็กไปเรื่อยเหรอ เดี๋ยวกันนะ ขอไปหารอก่อน เราต้องไปพร้อมรอใช่ไหม รอด้วยนะ เราไปหารอก่อนครับโอ้ยเยอะเยอะเยอะยี่รอแม่งเครียดเละรอเทพกันนะ
近くまで来たとはいえ、敵が多すぎる。これ以上進めねえな。気を楽にしろ。
มาดูดมา
すぐに終わる。
มานี่เอานี่ไปกินด้วย โดดขึ้นไปแล้วก็ยิงซ้ำอีก มันเป็น combo ได้คือ skill มัน combo ได้สบายเลยอ่ะ
どれだけ海兵が嫌がる。近いはずだが、これ以上は進めねえか。
เชี่ยร
すぐに終わる。
อเท่จังวะ ดูดมา
ユースタス、
ดูมาอีก โอ้ย
お前も麦わら屋はねえ。
ดูแขนดิทุกคน
どんなにイカれた野郎か、この目で確かめて。
เออ
刻まれていく。
ดูดมา โอ้โหแขนใหญ่ขึ้น ยิ่งดูยิ่งแขนใหญ่ขึ้น โอ้โห โอเค อัดคูมะที่ขัดขวางตามหาลูฟี่คูมะอยู่ไหน
俺の名を知ってんのか。
この島に七武海が。
ดูดมา มันนี่เลยดูขึ้นไป ดูดมา
トラファルガーてめえ、邪魔するなよ。
消されたいの。
มานี่เลย
俺に命令するな。
มาโดดเข้าไปปล่อย เอาไปแดก ยิงไปครับ ดูดมาอ๋อเจ็บเจ็บอ่ะ โอ้ยเหี้ย ดูดมาโอเคพอ มา
てめえらの武器をよこしな。体からレーザーだと。
噂に聞いてたのと随分違えな。刻んでやる。
มา ต่อยเลยต่อยเลย
すぐに終わる。
ลบ
シャンブル。そこまでだ。
หล่อแม่ง skill โคตรอลังการเลยครับเอาจริง <laughs> ต่อยต่อยโอเคสวย เรียบร้อยครับ สำเร็จ
どうにか撃退できたが、
เชี่ย
七武海とやり合う羽目になるとはな。
ดูเหล็กอีก
本当にクマ本人だったのか。まあいい。今は麦わら屋だ。
ดูเหล็กเหรอ เรียบร้อย อ๋อสำหรับตอนนี้ก็สั้นๆนะครับผมสั้นๆโอ้โหคิดเก่งคิดเก่งคิดเก่งมากเลย
こうでなくちゃな。
นะครับสำหรับวันนี้ก็สั้นๆนะครับผมยังไงก็สำหรับตอนนี้ขอตัดจบไปเพียงนี้ก่อนแล้วกันนะครับรอติดตามรับชมตอนต่อไปได้เลยครับตัดครับผม คัด